ดรีม อภิชญาแจงชัดสัมพันธ์ก้อยไมค์ฟุ้งรักมีนพีรวิชญ์แฮปปี้แต่งเมื่อไหร่ให้ฝ่ายชายเป็นคนพูดทำเอาแฟนๆที่ไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ 14 ปีของดูโอสุดฮอตแห่งยุคมิลเลเนียมก๊อฟพิชยะ ไมค์พิรัชต์เมื่อวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2566 กรี๊ดสนั่นฮอลล์ด้วยความเขินไปตามๆกันหลังไมค์ประกาศตามหาคู่จิ้นอย่างสาวก้อยอรัชพรกลางเวทีว่ามาดูคอนเสิร์ตของตนตามคำเชิญหรือเปล่าจนกองเชียร์ไมค์ก้อยจิ้นหนักและลุ้นให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆเพราะตอนนี้ไมค์และก้อยต่างก็โสดด้วยกันทั้งคู่ล่าสุดได้เจอดรีม อภิชญาเพื่อนซี้ของก้อยซึ่งเดินทางไปดูคอนเสิร์ตก๊อฟไมค์กับก้อยและนัตตี้นันทนัทเพื่อนสาวแก๊งก้อยนัตตี้ดรีมเจ้าตัวยืนยันชัดว่าก้อยกับไมค์ไม่ได้เป็นแฟนกันถึงจะมีแซวบ้างซึ่งในคอนเสิร์ตก๊อฟไมค์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาไมค์ก็เรียกชื่อก้อยประมาณว่าถามหาว่ามาหรือเปล่าทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นส่วนตัวมองว่าเป็นการแซวกันด้วยความเอ็นดูมากกว่าเพราะไมค์เป็นคนชวนพวกตนทั้ง3คนมาคอนเสิร์ตแต่ชวนผ่านก้อยเชื่อว่าเพื่อนเล่าหมดและยืนยันว่ายังไม่มีอะไรมั่นใจว่าก้อยน่าจะไม่มีอะไรปิดบังตนส่วนตัวมองว่าน่ารักดีที่คนจิ้นแต่ก็อยากให้เป็นเรื่องของทั้งสองคนยอมรับว่าตนเองมีแซวเพื่อนบ้างนิดหน่อยเชื่อว่าช่วงนี้ก้อยน่าจะแฮปปี้ที่อยู่คนเดียวยืนยันเพื่อนโสดอยู่ 100% ถ้าไมค์จะจีบก้อยก็แล้วแต่เลยแต่ตนไม่ติดอะนะหากเพื่อนจะมีความรักก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วก้อยเป็นคนที่มีความรักและ active มากจะแฮปปี้สุดๆแต่ตอนโสดเลยจะดูเหงาๆหน่อยสำหรับความรักของตนเองกับแฟนหนุ่มมีนพีรวิชญ์สาวดรีมยืนยันว่าแฮปปี้มากๆอีกฝ่ายมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วส่วนตัวก็เรื่อยๆสำหรับเรื่องแต่งดรีมบอกว่าอยากให้ไปถามฝ่ายชายมากกว่าเพราะอยากให้อีกฝ่ายพูดก่อนแต่ก็ยอมรับว่าตนเป็นคนที่อยากมีลูกอยากแต่งงานอยู่แล้วแฟนหนุ่มเองก็รับรู้ว่าตนเป็นคนชอบเด็กและอยากมีลูกเราทั้งคู่มีความคิดเหมือนกันแต่ก็อาจจะต้องรออะไรหลายๆอย่างลงตัวก่อนไม่อยากไปกดดันอีกฝ่ายถ้าเมื่อไหร่ที่ทั้งคู่พร้อมก็ลุยเต็มที่